สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแพรอีกแล้วกับช่อง Preawwar Channel นะคะ วันนี้ก็ตามหัวข้อด้านบนเลยนะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาแต่งหน้า everyday look นะคะ ในแบบฉบับของแพรวเอง <laughs> เออนะคะ คือแพรวต้องบอกแบบนี้ก่อนนะทุกคนว่าแพรวเป็นคนที่อดีตนะคะ ไม่แต่งหน้า คือหน้าเนี้ยออกจากบ้านแล้วก็รู้สึกแบบปกติ <laughs> แต่ว่าพอโตขึ้นนะคะ ก็เริ่มรู้สึกว่า grooming เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะแพรวก็เริ่มฝึกแต่งหน้านะ แล้วแพรวก็เองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเออวิธีการแต่งหน้าแบบที่แพรวแต่งเนี่ยมันจะแบบมันจะโอเคไหมแต่พอแต่งออกมาแล้วมันก็เออพอดูได้เราก็รู้สึก adapt เอาไปเรื่อยๆนะ วันนี้ก็จะมาแต่งแบบสไตล์แพรวให้ดูนะคะทุกคนที่แบบแต่งหน้าไม่เป็นหรือมือใหม่หัดแต่งเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปใช้ตามได้นะ และอุปกรณ์ของแพรวมันก็ไม่ได้แบบ advance อะไรนะคะ ก็ปกติทั่วไปหาซื้อได้ตาม gift shop นะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ลงอันนี้คือแพรวลงบำรุงไปแล้วนะคะ ก็จะมีตัวเซรั่มนะคะ แล้วก็ตัวกันแดดคือลงไปแล้วกับผิวนะคะ ตัวรองพื้นนะคะ ทุกคนแพรวใช้เป็นกันแดดนะคะของตัวนี้ค่ะพานาซีคือแพรวได้ test มาจากตอนที่แพรวไปเป็น พี ซี นะ อันนี้ก็ลงเนื้อกันแดดแล้วนะคะ มันก็จะปรับให้ผิวเนี่ยสว่างขึ้นมาระดับหนึ่งนะ ต่อไปนะคะ เราจะลงเป็นรองพื้นตัวนี้นะคะแพรวใช้ของ Fit นะคะ เอฟ ไอ ที นะคะ เบอร์สองสองแปดนะ ต่อไปเราก็จะลงเป็นไฮไลท์ เจ้านางนะคะ เบอร์ศูนย์สอง ก็คือเบอร์ที่มันจะสว่างกว่าผิวเราเล็กน้อยนะคะ ที่จะให้มันแบบบริเวณใต้ตาและบริเวณ T-zone นะคะ ก็ tap ไปเลย มันก็จะสว่างขึ้น ลงใต้ตาลงรองพื้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตบเซตหน้านะคะ ด้วยแป้งนะคะ แพรจะใช้เป็นบูเต้นะคะ เบอร์ศูนย์สาม เพราะแพรเป็นคนผิวสองสีนะทุกคน ก็จะ tap ไปเลยค่ะ tap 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 ก็อย่าลืมลงของ ขั้นตอนต่อไปนะคะทุกคนก็คือเป็นเรื่องของการเขียนคิ้วนะคะ คือเขียนคิ้วเนี่ยปกติแต่งหน้าให้ครบแล้วถึงเขียนใช่ปะแต่แพรจะเป็นคนที่เขียนคิ้วก่อนนะคะ เพราะว่าแพรอ่ะจะแบบค่อนข้างใช้มือทาบหน้าแล้วแพรกลัวว่าเออตาเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วมันจะไปเปื้อนโดนนะคะ เพราะฉะนั้นแพรก็จะเขียนคิ้วก่อนค่ะ ต่อไปมาเป็นเรื่องของตากันบ้างนะคะ palette ตาที่แพรใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะคะนี่ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการกรีดตานะคะแพรก็จะใช้เป็นตัว Super Black ตกอ่ะ แล้วแบบ แตกไม่เหลือแต่เราก็ชอบสีนะคะ เราก็จะคีบน้องไว้ สีนี้นะคะ นี่อาจจะไม่ดูแบบเด้งบงขึ้นมา อันนี้คือไม่ได้ลุกจริงหรอ คิ้วจมูกอะไรใดๆเป็นเป็นพอแล้วสีน้ำตาลทำมันน้ำตาลน้ำตาล ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของปากสีปากนะคะ แพรก็จะมีลิปเยอะมากๆนะ ทุกคนปากเดียวมันต้องมีลิปร้อยแท่งนะเอาจริงๆนี่นะคะ หก แต้มข้างใน เราใช้สีนี้สีนี้แล้วให้สีสว่างขึ้นมาแต่มันไม่ต้องการให้มันสว่างหมดคือถ้าใช้สีนี้สีเดียวมันจะไม่ปากเราดูโปร่งแสงนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่ลิป matte ตัวนี้มันจะเป็นลิปแบบลิปแท่ง เห็นไหมมันจะแดงมาก ซึ่งผมเนี่ยเราก็จะใช้ตัวโกแฮนคุณรู้จักโกแฮนปะมันเป็นน้ำยาที่แบบว่า ใส่ผมก่อนที่ นะคะของเรา เบาๆ ตรงเว้นตา ก็ได้ไหมนะคะ อันนี้ก็เป็น everyday look ของแพรวนะคะทุกคนก็สามารถไปแต่งตามกันได้สวยๆเก๋ๆนะ แบบแพรวอาจจะแบบว่าไม่มีอะไรที่หลายคนมีนะ เออ ก็ใช้วิธีของตัวเองได้ นี่ก็แบบเอามาแต่งให้ดูกันว่า everyday look ของแพรวเนี่ยแต่งยังไงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบคลิปนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ